ฮัลโหล ว้าว ของเล่นมากมายนะคะน้องๆ มาลุ้นกันเลยว่ามีตัวอะไรบ้าง นี่ Orange Africa Elephants นี่นะคะ แพ็คคู่เลย Orange Africa Elephants นี่ Mammoth Mammoth Buffalo Buffalo T-Rex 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 นี่ โอ้ มันเดินวุ่นวายไปหมดเลยค่ะน้องๆ ตัวต่อไปเป็นคอง King Kong King Kong นะคะ Black King Kong โอ้โห buffalo เดินไปแล้ว นี่ โอ้ Elephant หงายท้องเลย เจ้าแอฟริกาจัดการแล้วค่ะน้องๆ ดู โอ้ ไปหมดเลย วุ่นวายไปหมดเลย ของเล่นของเรา Blue Mammoth White Dinosaur โอ้โห ดูดิ ช้างแมมมอธแบบ นี่ โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย อ้าย หงายท้องไปอีกตัวแล้ว อ่ะ ปล่อยให้เดินไปเลย เอา รุม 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 ไดโน ช้างรุม โอ้ ไม่รุมแล้ว เดินไปแล้วนะคะน้องๆ นู่นตัวหนึ่งไปถึงนู่นแล้ว โอเคค่ะน้องๆ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะน้องๆ บ๊ายบาย